ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเม มล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรม2พงศาวดารบทที่16กษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอลมาสู้รบกับยูดาห์ในปีที่36แห่งรัชกาลอาสา และบาอาชาทรงสร้างป้อมปราการที่เมืองรามาเพื่อปิดทางเข้าออกสู่เขตแดนของกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ อาสาจึงทรงนำเงินและทองคำจากคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากท้องพระคลังของพระราชวังของพระองค์เอง ส่งไปถวายกษัตริย์เบนฮาดัดแห่งอารัม ซึ่งปกครองอยู่ที่เมืองดามัสกัส และตรัสว่า ขอให้เราเป็นพันธมิตรกันเหมือนดังราชบิดาของเราทั้งสอง ข้าพเจ้าส่งเงินและทองนี้มากำนันแด่ท่าน ขอให้ท่านตัดสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอล เพื่อเขาจะได้ถอยทัพไปจากข้าพเจ้า เบนฮาดัดทรงเห็นชอบกับกษัตริย์อาสาและส่งแม่ทัพและกองกำลังไปโจมตีเมืองต่างๆของอิสราเอล พวกเขาพิชิตเมืองอิโยน ดาน อาเบลมาอิม และเมืองคลังเสบียงทุกเมืองในนัฟทาลี เมื่อบาอาชาทราบเรื่องนี้ก็หยุดสร้างเมืองรามาและทิ้งงาน กษัตริย์อาสา จึงทรงนำชายชาวยูดาห์ทั้งหมดไปยังเมืองรามา ให้ขนหินและไม้ซึ่งบาอาชาทรงใช้อยู่นั้นไปสร้างเมืองเกบาและเมืองมิสปา ครั้งนั้นผู้ทำนายฮานานี มาเข้าเฝ้ากษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์และทูลว่า เนื่องจากท่านพึ่งกษัตริย์แห่งอารัมแทนที่จะพึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน กองทัพของกษัตริย์อารัมจึงหลุดมือท่านไปเสียแล้ว ครั้งนั้นชาวคูชกับชาวลิเบียมีกองทัพมหาศาล รถม้าศึกและพลม้ามากมายไม่ใช่หรือ แต่เมื่อท่านพึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่าน เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรทั่วโลก เพื่อทำให้ผู้ที่ภักดีต่อพระองค์อย่างสุดใจเข้มแข็งขึ้น ท่านช่างโง่เขลาเสียจริงที่ทำเช่นนั้น นับแต่นี้ไป ท่านจะต้องมีสงครามเรื่อยๆ อาสาทรงพระพิโรธอย่างยิ่ง ที่ผู้ทำนายกล่าวเช่นนั้น ถึงกับให้นำตัวไปขังคุก ครั้งนั้น อาสากดขี่ข่มเหงราษฎรบางคนอย่างทารุณด้วย เหตุการณ์ต่างๆในรัชกาลอาสาตั้งแต่ต้นจนจบ มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์ ในปีที่ 39 แห่งรัชกาลอาสา พระองค์ประชวรหนักด้วยโรคที่พระบาท ถึงแม้โรคนั้นจะร้ายแรงแต่พระองค์ไม่ได้แสวงหาความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์พึ่งแต่แพทย์เท่านั้น แล้วในปีที่ 41 แห่งรัชกาลอาสา พระองค์ก็สิ้นพระชนม์และล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ ทรงถูกฝังไว้ในอุโมงค์ที่ทรงสกัดขึ้นเพื่อพระองค์เองในเมืองดาวิด เขาวางพระศพ บนพระแท่นที่สุมด้วยเครื่องเทศและเครื่องหอมนานาชนิด และพวกเขาก่อไฟกองใหญ่ถวายพระเกียรติ
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์2พงศาวดารบทที่16นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างกับข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้อง กำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรอยู่ แล้วก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดที่อยู่ในข้อที่12พระวจนะของพระเจ้าบันทึกไว้ว่าอาสาทรงเป็นโรคที่พระบาท และโรคของพระองค์ก็ร้ายแรง แม้นทรงเป็นโรคอยู่ก็ไม่ได้ทรงแสวงหาพระยาเวห์แต่แสวงหาการช่วยเหลือจากแพทย์ พี่น้องครับ เราได้ฟังเรื่องของอาสามา2ตอนแล้ว และแม้ว่าในช่วงแรกกษัตริย์อาสาของยูดาห์จะเดิน กับพระเจ้าอย่างสุดใจ แต่ในช่วงหลังของชีวิต ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกษัตริย์อาสา เขาไม่ไว้วางใจในพระเจ้า แต่เขา ไปไว้วางใจในการช่วยเหลือของมนุษย์ เขาเป็นโรคบางอย่าง แต่แทนที่เขาจะแสวงหาพระเจ้า เขากลับไปแสวงหาการช่วยเหลือจากหมอจากแพทย์และในที่สุดแล้วเขาก็ได้เสียชีวิตลง เมื่อผู้รับใช้นะครับ ของพระเจ้ามาเตือนอาสานะครับให้พึ่งพาพระเจ้านะครับตั้งแต่ตอนที่เขาพึ่งพามนุษย์ก็คือประเทศซีเรียในการต่อสู้กับกษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอล ทั้งที่เขาเองเคยมีประสบการณ์เอาชนะกองทัพเอธิโอเปียที่มีทหารถึง1 ล้านคนมาแล้วโดยการพึ่งพาพระเจ้าซึ่งเราได้เรียนไปแล้วในบทที่14ใช่ไหมครับแต่เมื่อมีสงครามเกิดขึ้นกับคนอิสราเอลเขากลับไม่พึ่งพาพระเจ้าเหมือนเดิมและกลับไปพึ่งพามนุษย์คือกษัตริย์ซีเรีย เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าได้มาตักเตือนแทนที่อาสาจะได้คิดและกลับใจใหม่ เขากลับโมโหและขังผู้รับใช้ของพระเจ้าไว้ในคุก พี่น้องครับเป็นไปได้ว่าการที่เขาประสบความสำเร็จที่สามารถเอาชนะบาอาชา แล้วก็บ้านเมืองสงบสุขเป็น10 ปีได้ ก็อาจจะทำให้อาสาเกิดความหยิ่ง นะครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็พึ่งพาการตัดสินใจของตัวเอง แล้วก็ไม่ยอมฟังเสียงของพระเจ้าผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ อาสามีรากขมขื่นบางอย่างกับพระเจ้าอย่างแน่นอนซึ่งเราไม่รู้เนื่องจากพระคัมภีร์ไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ เหตุผลที่เราพูดเช่นนั้นก็เพราะว่า ขนาดเขาเป็นโรคร้ายแรงที่จะต้องถึงแก่ชีวิตถ้าเป็นเราเราก็คงจะมากลับมาหาพระเจ้าขอการยกโทษจากพระองค์แต่พระคัมภีร์บอกว่าเขาก็ไม่แสวงหาพระเจ้า เป็นโรคร้ายแรงนะครับไม่พึ่งพาพระเจ้า แต่ไปพึ่งพาหมอ ในที่สุดเขาก็เลยเสียชีวิตเพราะโรคนั้น จำได้ถึงกษัตริย์องค์หนึ่งใช่ไหมครับกษัตริย์เฮซีคียานะครับเป็นโรคที่ร้ายแรงจะต้องเสียชีวิตจะต้องตายแน่ๆแต่ เฮซีคียาถ่อมใจลง ต่อพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าร้องไห้วิงวอนต่อพระเจ้าขอต่ออายุและพระเจ้าก็ต่ออายุให้อีก15 ปีจำได้ไหมครับ2พงศ์กษัตริย์บทที่20ข้อ5ถ้าอาสาถ่อมใจลงต่อพระเจ้าร้องขอต่อพระเจ้าเหมือนเฮเซคียา เป็นไปได้ไหมครับว่าอาสาก็อาจจะรับการต่ออายุจากพระเจ้าด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับเราไม่รู้เพราะเขายังไม่ได้ทำเขาไม่ได้ถ่อมใจเลยเขาไม่พึ่งพาพระเจ้าเลยเขาไปพึ่งพาหมอที่เป็นมนุษย์ น่าเสียดายนะครับเราฟังมา 2-3 ครั้งชีวิตของอาสาเริ่มต้นกับพระเจ้าดีแต่จบไม่ดีหรือถ้าเรียกว่าเริ่มต้นสวยแต่จบไม่สวยก็เลยทำให้ใช่ไหมครับ อาสานั้นต้องจากโลกนี้ไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราต่อสู้พระเจ้าเราจะไม่ชนะพระองค์นะครับพี่น้องอาจารย์เปาโล บอกว่าเมื่อเขาหยิ่งเมื่อเขาต่อสู้พระเจ้าเขาก็จะยิ่งเจ็บป่วย มากขึ้นพระคัมภีร์ได้บอกไว้ถ้าเจ้า ยิ่งถีบประตักเจ้าก็ยิ่งเจ็บ ตัวเองเมื่อไปต่อสู้กับพระเจ้าเราก็จะต้องพ่ายแพ้แน่นอนเพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดในโลกนี้สามารถจะต่อสู้กับพระเจ้าและชนะและคิดว่าทุกอย่างจะจบลงอย่างดีได้เป็นไปไม่ได้หรอกครับต่อสู้พระเจ้าก็แพ้อย่างเดียวละครับไม่มีใครชนะพระองค์ได้ดังนั้นเราจะต้องไม่ต่อสู้นะครับเราจะต้องถ่อมใจลงเมื่อ อาสานี่แปลกดีนะครับเขาเลือกที่จะตายไปพร้อมกับความขมขื่นหรือจะหายพร้อมกับใจขอบพระคุณเขามีทางเลือกนะครับตายไป พร้อมกับความขมขื่นหรือหายพร้อมกับใจขอบพระคุณถ้าเป็นเราเราคงจะเลือกหายพร้อมกับใจขอบพระคุณแต่อาสาเลือก ตายไปด้วยความขมขื่นดังนั้นอาสานะครับเขาจึงจากโลกนี้ไปเริ่มต้น สวยแต่จบไม่สวยพี่น้องครับชีวิตของคริสเตียนของพวกเรานะครับบางคนนั้นอาจจะเริ่มต้นไม่สวยเท่าไหร่ บางครั้งเราก็อาจจะท้อถอยอาจจะบ่นต่อว่าพระเจ้าอาจจะอ่อนแออาจจะเคยหลงหายอาจจะเลิกรับใช้พระเจ้าในบางช่วงพี่น้องครับไม่ว่าเราจะเริ่มต้นไม่สวยแต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือขอให้เราจบสวย แม้ว่าตอนเริ่มต้น จะ สำคัญพี่น้องแต่ในการจบก็สำคัญกว่าการเริ่มต้นเราอาจจะอ่อนแอตอนแรกที่มันเดินกับพระเจ้าใหม่ๆแต่เรามาแข็งแรงตอนท้าย ก็ดีกว่าเราเข้มแข็งตอนแรกและมาอ่อนแรงตอนท้ายของชีวิตผู้นำบางคนเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ต้นจนจบผู้นำบางคนนั้นเข้มแข็งตอนแรกและมาหลงหายอ่อนกำลังตอนท้ายเช่นกษัตริย์อาสาเช่นโซโลมอนเป็นต้นดังนั้นให้เราเรียนรู้จากการที่จะ ระมัดระวังตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมครับชีวิตคริสเตียนนั้นถ้าจะเปรียบเป็นเหมือนกับการวิ่งก็ไม่ใช่การวิ่ง100 เมตรนะครับซึ่งการวิ่ง100 เมตรเนี่ยก็สำคัญตรงว่าใครออกก่อน ถ้าวิ่ง100 เมตรนะครับถ้าคนออกไปก่อนนำไปสัก5 เมตรนี่เขาก็มีโอกาสจะชนะแล้วนะครับ แต่ การวิ่งแข่งในชีวิตคริสเตียนนั้นเป็นการวิ่งมาราธอน การวิ่งมาราธอนนั้นไม่สำคัญหรอกครับพี่น้องคนอื่นอาจจะออกไปก่อนเราสัก500 เมตรเรายังไปไม่ทันเขาเลยเขาแซงหน้ากันไปหมดแล้วแต่ก็ไม่สำคัญครับเพราะว่าการวิ่งมาราธอนนั้นไม่ได้ แพ้ชนะไม่ได้ตัดสินว่าใครออกจาก จุดสตาร์ทก่อนแต่ว่าสำคัญว่าเราไปถึงเส้นชัยก่อนหรือเปล่าเราไปจนถึงนั้นไหมอันนี้คือชีวิตคริสเตียนดังนั้นไม่ว่าเราจะเคยเป็นอย่างไรมาในอดีตหมายความว่าเราอาจจะเริ่มต้นไม่ดีมาในอดีตแต่ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนแปลง destiny ให้เราจบลงอย่างสวยงามได้โดยเดินติดตามพระเจ้าถ่อมใจกับพระเจ้าแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าอาเมนไหมครับเราต้องไม่เพียงแต่เป็นคนที่เริ่มต้นสวยแต่เราต้องเป็นคนที่จบสวยด้วยแล้วก็ไม่รู้พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกไว้ว่าอาสามีเรื่อง อะไรที่ทำให้เขามีรากขมขื่นกับพระเจ้าขนาดนั้นใช่ไหมครับ ผมก็เคยรู้จักคนคนหนึ่งนะครับที่มีรากขมขื่นกับพระเจ้ามากเลยนะครับแม้ว่าก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับเป็นโรคมะเร็งร้ายแรงในระยะสุดท้ายแล้วนะครับก็มีน้องชายของเขานะครับก็เป็นคริสเตียนก็โทรศัพท์ไปคุยและบอกว่าจะขออนุญาตอธิษฐานเผื่อได้ไหมปรากฏว่าทางที่ตอบมาบอกว่าไม่ให้อธิษฐานเผื่อห้ามอธิษฐานเผื่อ โอ้ถ้าคนที่กำลังจะเสียชีวิตและบอกว่าไม่ให้อธิษฐานเผื่อห้ามอธิษฐานเผื่อเนี่ยก็แสดงว่าเขาต้องมี ปัญหาบางสิ่งบางอย่างกับพระเจ้าอย่างแน่นอนแม้กระทั่ง วาระสุดท้ายแห่งชีวิตยังไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากพระองค์หรือเราเรียกว่าหยิ่งจนวาระสุดท้าย ไม่ยอมรับการช่วยเหลือก็เลยจากโลกนี้ไปเขาไม่รู้มาว่าความหยิ่งของเขา ดูเหมือนอาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามีชัยชนะ บนโลกนี้มีชัยชนะว่าไม่ยอมสยบต่อพระเจ้าไม่ยอมรู้จักกับพระเจ้าเขาขอจากไปด้วยความภาคภูมิใจเรื่องนี้แต่เขาไม่รู้นะครับว่า หลังจากวินาทีแรกที่เขาจากโลกนี้ไปเขาจะได้รับกับผลที่ร้ายแรงที่สุดจากความหยิ่งนั้นของเขาเขาจะไปอยู่ในที่ที่ไม่มีพระเจ้านะครับตลอดไปนิรันดรเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายในบึงไฟนรกแล้วก็เขาไม่ได้ถ่อมใจรู้จักกับพระเจ้าตอนที่เขามีชีวิตอยู่ตอนที่เขาจะมีโอกาสแต่เขาปฏิเสธด้วยความหยิ่งแล้วเขาก็จากไปนะครับความตายบนโลกนี้ ไม่สำคัญเท่ากับความตายอีกครั้งหนึ่งคือการขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้าและต้องอยู่ในนรกตลอดนิรันดรอย่าให้เราเป็นเช่นนั้นอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่หนุนใจเราในตอนนี้ว่าเราจะต้องไม่หยิ่งต่อพระเจ้า เราจะต้องไม่มีรากขมขื่นกับพระองค์เราต้องคอยเช็คหัวใจของเราเสมอให้ถ่อมใจลงต่อพระเจ้าและเข้ามาพึ่งพาพระองค์อย่าให้เราไปวางใจในมนุษย์เหมือนกับที่อาสาวางใจในกองทัพของกษัตริย์ซีเรียทั้งที่เคยรับการช่วยกู้จากพระเจ้ามามากมายอย่าให้เรามีรากขมขื่นกับพระองค์และให้เรากลับใจใหม่ในขณะที่เรายังมีโอกาสเราขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยพระธรรมลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2พูดอย่างชัดเจนว่าพระเยซูให้สิทธิอำนาจแก่เราทุกคนในการที่จะมีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บก็หมายความว่าเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะต้องเชื่อฟังเราจะต้องออกไปจากร่างกายของเราหรือร่างกายของคนที่เรารู้จักอาเมนไหมครับไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดในโลกนี้เพราะว่าสิทธิอำนาจนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะทางแต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อนั้นก่อนที่จะอธิษฐานก็ขอให้พี่น้องที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามเนี่ยมีความเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานจบแล้วโรคภัยไข้เจ็บของท่านจะหายทันทีสิ่งที่ท่านทำไม่ได้จะทำได้ ถ้าเกิดขยับตัวไม่ได้ก็ต้องรีบขยับตัวลุกขึ้นนั่งไม่ได้ยืนไม่ได้ก็ต้องรีบทำนะครับ เจ็บ ท้องก็ลองจับที่ท้องดูเมื่ออธิษฐานจบว่าเป็นยังไงนี่เรียกว่ามีความเชื่อว่าหลังจากที่เราออกคำสั่งอธิษฐานแล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น พร้อมไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการบัดนี้เราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บดังกล่าวนี้จงออกไปจากร่างกายของคนที่เป็นทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดก็ตามโรคโควิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าโรคอัมพฤกษ์โรคอัมพาตโรคกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดในร่างกายมะเร็งทุกจุดในร่างกายโรคซึมเศร้า และโรคทุกๆอย่างที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาแต่เกิดขึ้นในร่างกายของบางคนในขณะนี้เราสั่งเดี๋ยวนี้ให้ออกไปจากร่างกายนี้อาเมน ขยับตัวดูนะครับทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนเพื่อเป็นการแสดงถึงความเชื่อของเรา อย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านนะครับมี QR code เมื่อท่านสแกนเมื่อท่านถ่ายรูปมันก็จะนำท่านไปสู่เมนูที่สำคัญสำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านหลายเมนูหลายฟังก์ชันด้วยกันฟังก์ชันที่1ก็คือมานาจานใหญ่ท่านจะฟังได้ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งปัจจุบันฟังก์ชันที่2ก็คือคำเทศนาซึ่งมีอยู่หลายร้อยหลายคำเทศนาท่านสามารถจะนำไปใช้ในคริสตจักรของท่านได้หรือฟังก์ชันที่3บทเรียน18บทเป็นบทเรียนสอนผู้เชื่อใหม่เพื่อให้ผู้เชื่อใหม่เติบโตกับพระเจ้าท่านสามารถจะส่งบทเรียน18บทไปให้ผู้เชื่อใหม่ที่เพิ่งเชื่อพระเจ้าฟังได้เขาได้เติบโตกับพระองค์ ฟังก์ชันที่4ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐท่านอยากจะประกาศ กับคนที่ท่านรู้จักกับเพื่อนบ้านของท่านแต่ไม่รู้จะพูดยังไงเข้าไปในฟังก์ชันพระเจ้ามีจริงหรือแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรไปให้ฟังก์ชันต่อไปก็คือคำพยานชีวิตซึ่งมีคำพยานชีวิตจากโบสถ์ของเราหลายร้อยคำพยานชีวิตอยู่ในนั้นแล้วท่านสามารถจะไปเลือกคลิปใดคลิปหนึ่งแล้วส่งไปให้คนใดคนหนึ่งตามที่ท่านต้องการถ้าท่านมีปัญหามีคำถามมีความไม่แน่ใจบางอย่างเข้าไปในฟังก์ชันถามตอบคำถามที่คริสเตียนมักถามสิครับผมได้ตอบคำถามไว้หลายคำถามด้วยกันแล้วก็พยายามจะตอบให้ครอบคลุมมากขึ้นเพื่อท่านจะสามารถตอบทุกคนที่ถามท่านได้อาเมนไหมครับอย่าลืมแชร์มานาจานใหญ่ไปให้คนบางคนที่ท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโบสถ์หรืออยู่ในประเทศที่ไม่สามารถจะเข้าโบสถ์ได้อย่างน้อยการฟังพระคัมภีร์ทุกวันวันละ1บทและการได้ ข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์เอาหลักการพระคัมภีร์มาประยุกต์ใช้ก็จะทำให้เขาได้เติบโตกับพระเจ้าพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำ ลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชี ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์